สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลยนะคะคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาศรีมาค่ะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live สำหรับวันนี้ก็เช่นเดิมนะคะมีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตให้ฟังกันอีกแล้วค่ะมาดูกันที่การส่งบทความวิชาการงานประชุมวิชาการระดับชาตินะคะประจำปี 2568 กันค่ะ โดยทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะเตรียมจัดงานประชุมวิชาการระดับชาติในด้านของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมครั้งที่ 8 นวัตกรรมทางปัญญาประดิษฐ์เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงบริบททางสังคมค่ะโดยงานนี้นะคะก็จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 15 สิงหาคมนี้ที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีราชมงคลพระนครที่ศูนย์พระนครเหนือค่ะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะเผยแพร่องค์ความรู้แล้วก็สร้างเครือข่ายทางวิชาการให้ได้เกิดความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นโดยงานนี้นะคะก็เปิดให้ผู้ที่สนใจร่วมส่งบทความทางวิชาการภายใต้หัวข้อการวิจัยใน 7 ด้านด้วยกันซึ่งใน 7 ด้านนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยด้านของวิทยาการคอมพิวเตอร์และวิทยาการข้อมูลคณิตศาสตร์และสถิติประยุกต์วิศวกรรมและนวัตกรรมเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมวิทยาศาสตร์ประยุกต์วิทยาศาสตร์สุขภาพนวัตกรรมการศึกษาค่ะโดยผลงานแล้วก็บทความที่นำเสนอนะคะจะต้องไม่เคยตีพิมพ์หรือว่าผ่านการเผยแพร่มาก่อนสามารถส่งผลงานต้นฉบับเต็มได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะถึงวันที่ 22 มิถุนายนที่ระบบลงทะเบียนนะคะซึ่งคุณผู้ฟังก็สามารถเข้าไปดูระบบนะคะแล้วก็อีเมลได้อีกครั้งหนึ่งนะคะผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ sci.rmutp.ac.th หรือจะเข้าไปที่ Facebook Fanpage ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะโดยใช้คำค้นว่า SCI RMUTP นะคะก็จะเป็นเพจ Facebook ของทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะหรือถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะสามารถโทรสอบถามได้ที่หมายเลข 02 836 3000 ต่อไปที่ 4159 ค่ะมาดูกันต่อที่ข่าวจากทางคณะบริหารธุรกิจค่ะที่ได้มีการจัดกิจกรรมรับฟังการนำเสนอโครงการภายใต้โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นปี 2568 ค่ะ โดยงานบริการวิชาการแก่สังคมคณะบริหารธุรกิจนะคะ ได้มีการจัดกิจกรรมรับฟังการนำเสนอโครงการ ภายใต้โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น ปี 2568 โดยมีอาจารย์ปัณณพัฒน์เลิศวิริศกุลค่ะ หัวหน้างานบริการวิชาการแก่สังคม พร้อมด้วยคณะกรรมการดำเนินงาน ให้การต้อนรับคณาจารย์ที่ปรึกษาโครงการ นักศึกษา และก็ผู้บริหารจากธนาคารออมสิน ที่เข้าร่วมกิจกรรมทั้งในรูปแบบของออนไซต์ แล้วก็ออนไลน์ด้วยค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะก็จัดขึ้นมาเพื่อที่จะให้นักศึกษาของเรานั้น ได้มีจุดนะคะในการที่จะนำเสนอแนวทางแล้วก็แนวทางในการดำเนินงาน ที่จะมีการบูรณาการองค์ความรู้ร่วมกันนะคะ ระหว่างนักศึกษาชุมชน แล้วก็ภาคีเครือข่ายในภาคส่วนต่างๆ ก็จะได้มาร่วมกันพัฒนา แล้วก็ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนในท้องถิ่นให้มีความเข้มแข็งมากขึ้น ซึ่งโครงการนี้นะคะก็จะเน้นไปที่การใช้ความรู้ทางวิชาการ ควบคู่ไปกับภูมิปัญญาท้องถิ่นเดิมที่แต่ละชุมชนจะมีอยู่แล้วนะคะ มาร่วมกันสร้างคุณค่าให้กับผลิตภัณฑ์ หรือว่าบริการในชุมชนอย่างยั่งยืนมากขึ้น แล้วก็ยังจะเป็นเวทีนะคะในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างนักศึกษาชุมชน แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่จะนำไปสู่การต่อยอด แล้วก็ขยายผลในวงกว้างต่อไปในอนาคตค่ะ ซึ่งในโอกาสนี้นะคะได้รับเกียรติจากทางผู้บริหารธนาคารออมสินส่วนกลาง แล้วก็ธนาคารออมสินภาคหนึ่งค่ะ ที่นำโดยคุณณัฐวุฒิธรรมตานนท์รองผู้อำนวยการฝ่ายส่วนพัฒนาลูกค้าองค์กรชุมชน คุณวิชพัฒน์ยิ้มถนอมนะคะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายหน่วยพัฒนาลูกค้าองค์กรชุมชน คุณเฉลิมวุฒิใจเร็ว ผู้ช่วยผู้อำนวยการธนาคารออมสินภาคหนึ่งหน่วยพัฒนาสังคมและชุมชนค่ะ โดยทั้ง 3 ท่านนะคะก็ได้ร่วมรับฟังการนำเสนอ แล้วก็มอบแนวทางในการดำเนินโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น แล้วก็ให้คำแนะนำเพิ่มเติมกับน้องๆนักศึกษานะคะ เพื่อที่จะได้ข้อมูลที่สอดคล้อง ตรงตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ที่มุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาสินค้าแล้วก็บริการ ให้ได้มีมาตรฐานมีคุณภาพ และนำไปสู่การสร้างรายได้ให้กับชุมชนที่ยั่งยืนต่อไปนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อที่ข่าวจากทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะ ที่ได้ลงพื้นที่ไปถ่ายทอดองค์ความรู้นะคะ แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการ OTOP ค่ะ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะ ได้รับเชิญจากทางบริษัท QISO Consultant จำกัดนะคะ ที่จะให้เข้าร่วมเป็นวิทยากรในโครงการยกระดับการบริหารจัดการ และพัฒนาผู้ประกอบการ บุคลากรด้านการท่องเที่ยว ชุมชน แล้วก็สินค้าของฝากให้ได้มาตรฐานค่ะ ในกิจกรรมส่งเสริมและยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชน และกิจกรรมท่องเที่ยวโดยชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2568 ภายใต้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ โดยกิจกรรมนะคะก็จะมีขึ้นเมื่อวันที่ 19 ถึง 21 เมษายนที่ผ่านมา ที่ชุมชนโป่งสวรรค์ ชุมชนหนองปลิง อำเภอห้วยกระเจา ชุมชนช่องอ้ายกลาง ชุมชนบ้านวังสิงห์ อำเภอไทรโยค และชุมชนบ้านบ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเอง และในโอกาสนี้ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สันสนีทิมทอง และอาจารย์ธนิการนับวันดี อาจารย์ประจำสาขาวิชาอุตสาหกรรมการบริการอาหาร ก็ได้ร่วมเป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ค่ะ แล้วก็การพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการโอท็อปให้กับชุมชน ที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าทางมหาวิทยาลัยของเรานะคะก็ได้ส่งเสริมในการพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการโอท็อปให้สามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นกันในรอบรั้วของราชมงคลพระนคร ที่ฝนได้หยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันในวันนี้ สามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้นะคะ ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ